สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการเปลี่ยนแปลงสำคัญเลยนะครับ ในแวดวงการศึกษาไทย โดยเฉพาะระดับป หนึ่ง ถึงป สาม ที่กำลังจะเริ่มใช้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้
ค่ะกำลังพูดถึงเรื่องหลักสูตรฐานสมรรถนะสำหรับประถมต้นนั่นเองนะคะ ซึ่งรายละเอียดเนี่ยก็มาจากคู่มือการบริหารจัดการหลักสูตรฉบับล่าสุดเลย วันนี้เรามาเจาะลึกกันค่ะว่า เอ๊ะมันคืออะไรทำไมต้องเปลี่ยนแล้วหัวใจหลักๆ ของมันคืออะไรกันแน่
น่าสนใจมากครับ งั้นเริ่มคำถามแรกเลย ทำไมล่ะครับ ทำไมต้องเปลี่ยนตอนนี้ หลักสูตรเดิมที่ใช้กันมานี่เอ่อมันมีปัญหาอะไรเหรอครับ
ค่ะหลักๆเลยนะคะ คือบริบทโลกตอนนี้มันเปลี่ยนไปเยอะค่ะ มันผันผวน ซับซ้อน คาดเดายาก ที่เขาเรียกกันว่า Barney World นะคะ มันทำให้ทักษะความรู้เดิมๆ ที่เอ่อเน้นจำเนื้อหาเป็นหลักอาจจะไม่พอแล้ว
ครับ
ประกอบกับหลักสูตรเดิมคือฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนี่ย ก็ใช้มาโอ้โหนานมากนะคะ สิบเจ็ด ปีแล้ว ซึ่งเป็นแบบอิงมาตรฐาน คือเน้นว่าเด็กต้องรู้อะไร
แสดงว่าที่ผ่านมาผลลัพธ์มันอาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์โลกยุคใหม่เท่าไหร่
ก็มีส่วนค่ะ คือผลประเมินต่างๆ ไม่ว่าจะระดับชาติอย่าง โอเน็ต หรือระดับนานาชาติอย่าง พีซ่า มันก็สะท้อนภาพคล้ายๆกันนะคะว่าเอ่อเด็กไทยจำนวนไม่น้อยเลย มีความรู้นะคะ แต่ว่าอาจจะยังเอาไปใช้จริงไม่ค่อยเก่ง คือขาดทักษะการประยุกต์ใช้ในสถานการณ์จริงอะค่ะ
อ๋อ
ซึ่งตรงเนี้ยแหละค่ะ คือช่องว่างที่หลักสูตรใหม่ พยายามจะเข้ามาเติมเต็ม
เข้าใจแล้วครับ งั้นหลักสูตรฐานสมรรถนะที่จะใช้กับป หนึ่ง ถึง สาม เนี่ย หัวใจสำคัญจริง ๆ มันคืออะไรครับ ต่างจากเดิมชัด ๆ ยังไง
หัวใจคือการเปลี่ยนจุดเน้นเลยค่ะ จากเดิมที่ถามว่าเด็กรู้เรื่องอะไรบ้าง เปลี่ยนเป็นเด็กทำอะไรได้บ้าง จากสิ่งที่เรียนรู้ไป คือพูดง่ายๆว่าต้องทำได้ แล้วก็นำไปใช้เป็นค่ะ ไม่ใช่แค่จำเนื้อหาได้เฉยๆ
หมายความว่าเป้าหมายไม่ใช่แค่สอบผ่าน แต่ต้องเอาความรู้ไปใช้ในชีวิตจริง ๆ ได้
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะสำหรับป หนึ่ง ถึงป สาม นะคะ เป้าหมายหลักๆ เลยจะมี สอง ส่วนสำคัญค่ะ ส่วนแรกคือสร้างความสามารถพื้นฐานด้านการเรียนรู้หรือ Basic Literacy ให้แข็งแรงมากๆ เหมือนสร้างเครื่องมือสำคัญ สาม อย่าง คือ อ่านออก เขียนได้แล้วก็คิดเลขเป็นหรือ Numeracy อะค่ะ
เหมือนเป็นเครื่องมือเป็นอาวุธพื้นฐานก่อน
ใช่ค่ะ แล้วพอมีเครื่องมือแล้ว ส่วนที่ สอง ก็คือ การพัฒนาความสามารถด้านการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน หรือ functional literacy คือฝึกให้เด็กเอาเครื่องมือ สาม อย่างเนี้ยไปใช้จริงในสถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวัน ห้า ด้านหลัก
มีด้านไหนบ้างครับ
ๆ ก็จะมีด้านวิทยาศาสตร์ สิ่งแวดล้อม เทคโนโลยี แล้วก็สังคม ความเป็นพลเมือง เศรษฐกิจการเงิน สุขภาพกาย สุขภาพจิต แล้วก็ศิลปะวัฒนธรรมค่ะ
โห ครอบคลุมเยอะเลยนะครับ พอจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆ ได้ไหมครับว่าประยุกต์ใช้ยังไง
ได้เลยค่ะ เช่นนะคะ แทนที่จะแค่เรียนบวกลบเลขในกระดาษ เด็กๆ ก็ต้องเอาไปใช้คำนวณเงินทอน เวลาไปซื้อของที่ร้านค้าโรงเรียนได้จริง ๆ อันนี้ก็คือประยุกต์ใช้ด้านเศรษฐกิจการเงิน
อ๋อ ครับครับ
หรืออย่างการอ่าน ไม่ใช่แค่สะกดคำได้ แต่อ่านแล้วต้องเข้าใจด้วย อ่านป้ายเตือนง่าย ๆ หรืออ่านฉลากยาเบื้องต้นได้ แบบนี้ค่ะ คือเอาทักษะการอ่านไปใช้จริง
ฟังดูเป็นการเรียนที่มันเชื่อมโยงกับชีวิตจริงมากขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้ววิธีสอนการวัดผลล่ะครับ จะเปลี่ยนไปเยอะไหม
แนวทางการสอนก็จะเน้น active learning มากขึ้นค่ะ ให้เด็กได้ลงมือทำ เรียนรู้ผ่านสถานการณ์จริง บูรณาการความรู้ต่างๆ เข้าด้วยกัน ส่วนเวลาเรียนก็ยืดหยุ่นขึ้นนะคะ รวมๆแล้วไม่น้อยกว่า แปดร้อย ชั่วโมงต่อปี โดยป หนึ่ง เนี่ยจะเน้นหนักไปที่การสร้าง basic literacy ก่อน พอขึ้นป สาม ก็จะเพิ่มน้ำหนักด้าน functional literacy มากขึ้นตามลำดับค่ะ
แล้วเรื่องการวัดผลที่ผู้ปกครองหลายคนอาจจะกังวล จะไม่มีเกรดแบบเดิมแล้วจริงไหมครับ
การวัดผลจะเน้นเป็นการประเมินเพื่อพัฒนา หรือ formative assessment เป็นหลักค่ะ คือดูระหว่างเรียนเลยว่าเด็กทำอะไรได้แค่ไหน มีตรงไหนต้องเสริม แล้วก็ให้ข้อมูลป้อนกลับเพื่อพัฒนา ไม่ใช่เพื่อตัดสินอย่างเดียว
แล้วจะรายงานผลยังไงครับ ถ้าไม่มีเกรด
จะเปลี่ยนมาใช้เป็นการบอกระดับความสามารถค่ะ มี สี่ ระดับคือ ระดับเริ่มต้น ระดับพัฒนา ระดับชำนาญ แล้วก็ระดับเชี่ยวชาญ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นว่าเด็กมีความสามารถในด้านนั้นๆ ถึงระดับไหนแล้ว ไม่ใช่แค่เกรด หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบเดิม
แล้วมีเกณฑ์ไหมครับว่าเด็กป .สาม จบแล้วต้องมีความสามารถระดับไหนถึงจะเรียกว่าผ่านเกณฑ์
มีค่ะ อันนี้สำคัญเลยนะคะ เกณฑ์จบป .สาม เนี่ยกำหนดว่าด้าน Basic Literacy คืออ่านเขียนคำนวณ ต้องได้ระดับชำนาญขึ้นไปค่ะ ส่วนด้าน Functional Literacy คือการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย ภาพรวมต้องได้ระดับพัฒนาขึ้นไปค่ะ
โห ก็ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนที่ใหญ่มากจริง ๆ นะครับ สรุปก็คือหลักสูตรใหม่ป .หนึ่ง ถึง สาม นี้ มุ่งสร้างเด็กให้มีทั้งทักษะพื้นฐานที่จำเป็น และที่สำคัญคือต้องเอาไปใช้จริงได้ แก้ปัญหาในชีวิตได้ เพื่อให้พร้อมสำหรับโลกอนาคตที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดจากแค่สะสมความรู้ มาเป็นการสร้างสมรรถนะ หรือความสามารถที่เอาไปใช้ได้จริง ซึ่งมันก็น่าคิดต่อนะคะว่า เอ๊ะ การปรับฐานตั้งแต่ป .หนึ่ง แบบนี้ มันจะส่งผลต่อเส้นทางการเรียนรู้ของเด็กๆ ในระยะยาว แล้วก็การเตรียมความพร้อมให้คนรุ่นใหม่สำหรับโลกการทำงานในอีก สิบ ยี่สิบ ปีข้างหน้า ได้ดีแค่ไหนกันนะ